สนธิประกาศจะลงถนนอีกละ โดยอ้างว่าจะคัดค้าน MOU 44 ก็คือปัญหาเรื่องเขตทางทะเลระหว่างไทยกัมพูชา ผมถามจริงว่าคุณจะลงถนนเพื่ออะไร คุณต้องการอะไรกันแน่ นายสนธิ คือเรื่องเขตทางทะเลหรือเรื่องระหว่างประเทศ ไม่ควรจะเอามาประเด็นเพื่อเป็นการลงถนนเลยนะครับ คนละเรื่องกัน มันเป็นเรื่องที่ต้องพูดคุยต้องเจรจาในวงเล็กนะ คุณไปจุดประเด็นอย่างนี้เป็นจุดประเด็นระหว่างประเทศ ไม่ได้อะไรครับ ประเทศกำลังจะเดินหน้าไปด้วยดี จำเขาพระวิหารได้ไหมล่ะ ใครเป็นคนจุด แล้วสุดท้ายเป็นไง ทุกวันนี้เขาพระวิหารเป็นของใคร มันต้องคิดให้ไกล แต่ไม่ใช่เอามาเป็นประเด็นทางการเมือง และจะเอามาเป็นเรื่องท้องถนน และสำคัญก็คือว่า MOU 44 MOU คือบันทึกความเข้าใจ มันยังไม่มีอะไรเลย รัฐบาลเขาก็มองปัญหาในการแก้ปัญหาว่าทำยังไงมันจะเกิดประโยชน์สูงสุดสำหรับประเทศชาติบ้านเมือง ไม่มีใครไม่รักชาติไม่รักแผ่นดิน ไม่เสียดายแผ่นดินหรอกครับ มันไม่มี แต่การจุดประเด็นทางการเมืองแบบนี้ ในมุมมองของผมว่าคุณทำเพื่ออะไรกันแน่ ประชาธิปไตยนะครับนะ ถ้าเราใจกว้างเราต้องคำนึงถึงคนส่วนใหญ่ ประชาชนส่วนใหญ่ว่าวันนี้เขาอยู่อย่างไรเขากินอย่างไรเขาต้องการแบบไหน วันนี้เศรษฐกิจประเทศเดินไปข้างหน้าสร้างความเชื่อมั่น แต่กลับไปจุดประเด็นประเภทอย่างนี้ขึ้นมาเพื่อจะลงถนนนะ ไม่เกิดประโยชน์อะไร อย่างคราวที่แล้วบอกว่าใครลอบยิงผมไปจับมาไม่จับมาผมจะลงถนนอย่างเงี้ย คุณบ้าไปหรือเปล่าให้รัฐบาลไปจับอ่ะ อย่างนี้เป็นต้นน่ะ มันไม่ใช่ประเด็นในมุมของผมนะครับ เชื่อไหมวันนี้เนี่ยนะ รัฐบาลกำลังจะแก้ปัญหาเรื่องหนี้สิน ไม่ว่าจะเป็นหนี้ครัวเรือนหนี้รถยนต์หนี้ SME กำลังจะให้ประชาชนนั้นลืมตาอ้าปากได้ ความเชื่อมั่นกำลังเกิดขึ้นในประเทศไทย จากอะไรรู้ไหม ท่านไปดูเกณฑ์การส่งออก วันนี้เกณฑ์การส่งออก 10 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะ ประเทศไทยส่งออกสะสมเป็นมูลค่าถึงประมาณ 8,854,630 ล้านบาทนะครับ และถ้าถึงสิ้นปีนี้นะ อัตราการขยายของส่งออกเนี่ยอาจจะถึงอยู่กว่า 4% ถ้ากว่า 4% อัตราการส่งออกหรือว่าปริมาณการส่งออกเนี่ยในปี 2560 อาจจะอยู่ที่ 10 ล้านล้าน วันนี้ปาเข้าไป 8 ล้านล้านกว่าแล้ว ก็จะเป็นการขยายตัวในเรื่องของการส่งออกนี่นะฮะสูงสุดในรอบ 19 เดือนที่ผ่านมา ไม่ดีใจหรือนายสนธิ หรือว่าประเทศไทยมาเดินหน้าไปดีกว่านี้มันไม่ดีจำเป็นต้องลงท้องถนน หรือว่าประชาชนจะอยู่ดีมีกินอยู่ดีมีสุข คุณไม่ค่อยชอบ ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นหรือเปล่า การลงท้องถนนไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรเลย จริงอยู่ครับเป็นประชาธิปไตย แต่ถ้าเราไม่คำนึงถึงคนส่วนใหญ่ ความต้องการของคนส่วนใหญ่ ความอยู่ดีมีสุขของคนส่วนใหญ่ นะ มันก็ไม่ใช่ประชาธิปไตยที่ เป็นประชาธิปไตยที่แท้จริง เป็นความเห็นแก่ตัว เป็นประชาธิปไตยแบบเห็นแก่ตัว คือมองประโยชน์ส่วนตนเป็นหลัก ใช่ไหม ประชาธิปไตยควรจะมีการเฉลี่ยทางร่างด้านหลาย ๆ ด้านด้วย ถูกไหมครับ ประชาชนต้องอยู่ดีมีสุข อยู่ดีกินดี อยู่ได้กินได้ ประชาชนวันนี้นะครับ เขาไม่ได้อยู่ดีกินดี อยู่ดีมีสุขเหมือนกับนายสนธินะครับ จำนวนมหาศาลนะครับ ไม่ใช่ไม่น้อย มหาศาลเลย เขาไม่อยู่ดีกินดี อยู่ดีมีสุขเหมือนนายสนธิ ผมก็ไม่เข้าใจว่าคุณคิดหรือคุณจะทำเพื่ออะไร เห็นบอกว่าวันที่ 2 ธันวาจะไปยื่นหนังสือต่อนายกรัฐมนตรี เอาละ การยื่นไม่เป็นปัญหาหรอกครับ แต่อย่าเอามาเป็นประเด็นในการบอกว่าจะลงท้องถนน แต่ผมก็เชื่อว่าไม่มีใครลงหรอก ก็พูดสร้างราคาไปเรื่อยอะ แต่เอาเถอะ แต่มันก็ไม่อยากให้เกิดไง เอาข่าว เอาประเด็นอะไรที่มันเป็นประโยชน์ต่อชาติบ้านเมืองดีกว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เอาเรื่อง MOU 44 นะครับ เป็นเรื่องปัญหาเขตแดนทางทะเลนะ ระหว่างไทยกัมพูชา เอามาเป็นประเด็นในการลงถนน อันนี้ผมไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับ มันเป็นเรื่องระหว่างชาติ อยากจะถามวันนี้สนธิ ลิ้มทองกุลเข้าลาวได้แล้วหรือยัง เข้าลาวได้แล้วหรือยังสนธิ และอดีตคดีที่เคยทำมา ที่ต้องติดคุกติดตาราง ลืมไปแล้วเหรอ ประชาชนก็ต้องหันไปดูไปทบทวนด้วยนะครับ แน่นอนรัฐบาลก็บอก โอ้ อย่าไปประมาทเลย อย่าไปปรามาส เข้าใจครับ รัฐบาลเขามี เขาเรียกว่าอะไร มีสปิริตพอ แต่คนที่กำลังจะทำเนี่ยต้องคิด ไม่รู้นะ ในมุมมองผมนะ ต้องคิดให้หนัก คิดให้ดีนะครับ การจะดึงชนวนระหว่างประเทศเข้ามา เพื่อจะเป็นข้อขัดแย้งให้เป็นปัญหาเนี่ยนะครับ มันไม่เกิดประโยชน์อะไร นะครับ ใช้โต๊ะเวทีเล็กๆ ใช้ความละเอียดอ่อน นะครับ เป็นตัวในการแก้ปัญหา ผมนี่ดูเรื่องรายละเอียดของ MOU 44 พอสมควรนะครับ สมัยตอนเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้หยิบเรื่องนี้เข้ามาดูรายละเอียดอยู่พอสมควร ไม่มีใครจะเสียแผ่นดินหรอกครับ นะ สนธิอย่าเอาประเด็นอย่างนี้นะ มาเป็นจุดประกายจุดประเด็น เพื่อจะสร้างม็อบปั่นคน นะ ก็ต้องมีคนบางคนละที่เขาไม่ได้ฟังรายละเอียดนะครับ ก็อาจจะอยู่ฝ่ายตรงข้ามของรัฐบาลมั่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ บางทีก็ไม่ได้เชื่อหรอก แต่ว่าเอาเถอะ จะล้มรัฐบาลให้ได้ แล้วทำนองเนี้ยนะครับ สนธิอยู่ฝ่ายไหนเขาก็รู้กันทั้งนั้นแหละครับ ทำเพื่ออะไร ทุกคนก็เชื่อว่าจะต้องรู้กัน ครับ วันนี้เลยฝากประเด็นนี้ไว้นะครับ นะ ฝากไว้ต่อสังคม ฝากทั้งนายสนธิด้วยว่าคุณทำเพื่ออะไร และคุณทำแล้วได้ประโยชน์อะไรจริงเหรอ นะครับ แค่นั้นแหละครับ จำนงค์ ไชยมงคล ขออนุญาตใช้เวลาเพียงแค่นี้ครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ